สวัสดีครับ ผมตั้มแชร์นะครับ วันนี้รายการ Top Barber เราจะพามาดูร้านร้านหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ทุกคนต้องมานะครับ นั่นก็คือร้านขายไอศครีม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าสมมติว่ามาร้านตัดผมที่สุราษฎร์เนี่ยต้องไปร้านไหนครับเนี่ย
ผมมีร้านแนะนำเลยครับ
ยังไงครับผม
ด้านหลังคุณนี่เลยครับผม
เฮ้ยมีร้านตัดผมตรงนี้ด้วย
ใช่
นู่นมีแต่ร้านไอติม
นี่คือร้านฮานะครับผมช่างตัดผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนไทยนะครับ
จริงเหรอครับไม่เป็นชาติอะไรครับเยอรมันหรือเปล่า
เยอรมันฮะ
เยอรมันใช่ไหมฮะ
เป็นหัดเยอรมันด้วยนะครับ
เป็นชาติเยอรมันด้วยไปดีกว่าไหม
ไปเลยดีกว่าครับผม
ไปดีกว่าไหม
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ใบมีด Dorco Jameson Connects Thailand ผลิตภัณฑ์ทำผมทัฟ L Angel
เข้าสู่ช่วงช่างโชว์ของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับช่างไนท์ที่จะมาโชว์การตัดผมให้เราดู วันนี้ไนท์จะโชว์อะไรให้เราดูครับ
วันนี้จะเป็นทรงผมสั้นนะครับ
ครับ
ทรงผมสั้นใช้งานได้หลากหลายเลย วันนี้ข้างๆจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ1เซน
โอเคครับ
1 เซนครับ ข้างบนอยู่ที่กลางๆหน้าผากครับมีความเป็นญี่ปุ่น
โอเค
มีความเป็นญี่ปุ่น
สัมภาษณ์กับนายแบบหน่อยนายแบบชื่ออะไรครับ
ชื่อสันครับผม
สวัสดีครับคุณซานเป็นเพื่อนจะเป็นลูกค้ามา
ครับผม อ่า เป็นเป็นตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องดีกว่า <laughs> เป็นน้องที่รักอะไรเงี้ย
เป็นน้ องที่รัก
ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นน้องเอาโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต
โอ้โห น่าจะยากเลย
ทำไมถึงเริ่มมาตัดกับนายอะครับ
หาคนที่แบบถูกใจแบบยากครับ
ถูกใจทรงผม
แต่ว่า ถูกใจพี่อะ
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที
ตอนนี้ขั้นตอนคืออะไรครับนาย
ไม่จะเปิดทรงครับ จะสร้างกรอบทรงครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์3ครับ1เซนประมาณ1เซน
ทำไมถึงเลือกเบอร์3อ่ะ
ต้องการพื้นผมที่มีความดำครับ ประมาณหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอาจจะมีลดลงไปบ้างเล็กน้อยในโซนตีนผมครับ
มี feel แบบนี้ไหมการ
ใช่พี่
ตัดผมแล้วแบบออกจากร้านแล้วไม่รู้สึกว่าอยากดูให้มันดูแบบไม่ใหม่อะดีไหมเหมือนประมาณว่าแบบ
ตัดมานานแล้ว
ไม่รู้ว่าไปตัดผมมา
ไม่รู้ว่าต้องตัดอะไรอย่างงี้
มีปะ
มีพี่
มีใช่ไหม
มีครับคนรอบข้างก็จะบอกเรานะว่าแบบ
ตัดแล้ว
อันนี้นี่ตัดมาแล้วเหรอ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
คือบางทีอะตัดผมอะพี่ตือลูกค้าบางคนเขาต้องการแค่ทรงแต่ไม่ต้องการสั้น
อืม
โอเค
ใช่
ต้องการทรงถ้าเขาต้องการสั้นเดี๋ยวลูกค้าเขาบอกเอง
อย่าตัดเยอะฮะเดี๋ยวเขาหายไปนานครับนาย เล็มๆนิดเดียวพอจะได้มาบ่อยๆตัดนิดเดียวพอเสร็จละเนี่ยเลิกละแยกย้าย
นี่เสร็จแล้วพี่
เสร็จละแยกย้าย
เอา
โอเคปิดรายการเลย ก็คือเทคนิคก็คืออย่างที่เรารู้กันก็คือเผยๆ
เผยๆครับ
เผยๆเหมือนเดิมนี่ก็คือเอาหวีเพื่ออะไรครับนาย
ให้ผมด้านบนครับเวลาแบบพอเราไถขึ้นไปให้ผมด้านบนมีความเรียบลงมาเพราะถ้าสมมุติว่าเราไถขึ้นไปปุ๊บบางครั้งผมอาจจะหนี
โอเค
อาจจะเรียนขึ้นไปปลายผมมันจะไม่เท่ากันบ้าง
อ๋ออย่างนี้ก็คือจะช่วย
ใช่ครับ
ทำงานง่ายขึ้น
งานง่ายขึ้นเปลี่ยนเป็นเบอร์2 ครับ
เบอร์สอง
ใช่ครับ
จะถ่ายบริเวณไหนครับเบอร์สอง
ท้ายท้ายทอยเล็กน้อยครับด้านช่วงตีนผมด้านล่างด้วย
โอเค ก็คือจะสร้างกรอบทรงขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
การสร้างกรอบทรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับนะ
สำหรับในกรอบทรงใช้ประเมินโครงสร้างเวลาเห็นตรงช่วงคอครับของลูกค้าแล้วก็ช่วงด้านหน้า
อืมอืม อืม
เวลาเรามองจากด้านหน้านายชอบใช้เส้นประมาณกรามครับให้รู้สึกว่าเวลากรอบทรงลูกค้าขึ้นไปเป็นเส้นที่ขนานขึ้นไปกับกรามแต่ว่าเป็นขนานที่มีความค่อยๆทะแยงออกไปนิดๆครับ
อืม อืม
ใช่จะไม่ตรงจนเกินไปเพราะอยากให้แบบหน้าลูกค้าดูยาว
อืม อืม
โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษเกินไป
อืมก็คือทำให้คอยาวขึ้นมีเชฟที่ดีขึ้น
เอายาวขึ้นใช่มีเชฟที่ชัดขึ้นโครงกะโหลกของคนเอเชียเขาก็จะมีจุดนูนตรงนี้ซึ่งน้องซันตรงนี้ค่อนข้างจะนูนเป็นพิเศษแล้วก็จะเว้าเข้าไปเลยถ้าสมมุติว่าตัดให้เว้าเข้าตามรูปกะโหลกน่าจะอ้วนขึ้นมาทันทีจะเห็นแก้มชัดหู
อืม อ๋อ
ใช่
ชัดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยข้างล่างชัดหมดเลย
อืม
ต้องไปฉีดโบ
ข้อควรระวังครับในการขึ้นทรงนะครับนาย
จริงๆข้อควรระวังในการขึ้นทรงใช่ไหมครับสำหรับที่ในอธิบายไปแต่ตอนแรกว่าอยากให้เส้นด้านหน้าเขาขนานขึ้นไปมีความทะแยงขึ้นไปข้อควรระวังคือโซนประมาณตรงช่วงนี้ครับตรงช่วงก่อนจะเว้าครับ
อืม อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าพอเราตัดขึ้นไปแล้วเราตัดเขามากเกินไปเขาก็จะเว้าเข้าไปเลยซึ่งพอเวลาเราแก้ปุ๊บเราก็ต้องมาลดความยาวด้านล่างเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่า
อืม อืมให้มันเพิร์กด้วย
ใช่เขาใช่
เหมือนวางยาตัวเองเลย ทำไงก็สูงกันไปเรื่อยๆ เออก็ต้องเผยๆไปเรื่อยๆโอเค
มันเผยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับส่วนด้านหน้าประมาณสักมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะแบบระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยใช่
อืม มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีใช่ไหมที่บอก
ใช่ครับแทบจะเผยออกมาหมดเลยครับแบบน้ำหนักตอน วางไปกับผิวหน้าน่าจะอยู่แค่ประมาณสักช่วง
อืม อืม
หู
อืม
ครับผมพอตรงนั้นเราก็จะแบบไม่ค่อยได้เอาน้ำหนักกดลงไปที่ศีรษะนะครับเนี่ยพอวันนั้นตัดตรงโซนพอเป็นเบอร์2ครึ่งนายตัดปุ๊บนายจะเอาแต่ช่วงมุมปัตเตอร์เลียนครับพับไป
อืม นิดนึงพอ
นิดนึงพอเพราะเราต้องการตัดแค่ โซนของตีนผมด้านล่างครับ
เราไม่ได้ใช้เต็มหน้า
ไม่ได้ใช้เต็มหน้าเลยครับ
แค่แบบมุมเดียว
มุมเดียว
It's been a long time coming. They ain't cuffing my clock, they tugging. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah. It's been a
โอเคแล้วก็ใช้ trimmer
คุณแม่ครับ
ตอนนี้เก็บรายละเอียดตรงช่วงจอนใช่ไหม
ช่วงจอนแล้วก็ขอบอยู่ประมาณนึงครับ
โอเค
จะเน้นเป็นแบบตัดขึ้นไปแล้วก็สะกิดสะกิดครับ
แต่จะเล่นตัวนี้คมมาก
คมมาก
วันก่อนลูกค้าคนก่อนหูขาดไปข้าง
อืม
ข้างขวานี่ไปเลยอะ
อืม
ใช่
ตรงเนี้ย
ไม่ออกข่าว
คือหายไปเลยอะ
ยังไม่ออกข่าว
ไม่ออกข่าวไม่ออก
แบบไม่ขอวันนี้นะ ขอให้มันอยู่ตรงนี้
เออ
อยู่เหมือนเดิมครับ
นี่คือทำอะไรต่อครับ
แล้วก็ เก็บลายผมด้านล่างเหมือนเดิมครับแต่ว่า
เก็บรายละเอียดด้านล่างก่อน
ด้วยความที่ท้ายทอย
มาดูท้ายทอยกันดีกว่าครับอ่ะตั้ง อืม
ในแบบครับจะมีความเป็นสำหรับนายชอบอธิบายว่าเป็นตัว M ประมาณนึงเลยเพราะว่าเขาจะมีเขี้ยวสองข้างที่เยอะนิดนึงนะครับแล้วตรงกลางก็จะสั้นอยู่แล้วซึ่งนายจะเอาตรงกลางเป็นเกณฑ์ในการสร้างเวลาถูกมองเห็นจากทางด้านข้างและด้านหลังครับความสมมาตรใช่นายอาจจะไม่ได้ว่าใช้แบบต้องยาวเท่านี้เท่านี้แต่นายอยากใช้ความเป็นธรรมชาติของเขา
อืม อืม อืม
เวลาเขายาวเขาจะได้ออกลายตรงนี้ออกมาแบบกำลังดีไม่ได้เยอะเกิน
ก็คือคำนวณกับพวกเหลี่ยมคางอนาโตมีของเขาต่างๆ
ใช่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 ครับแล้วก็ต้นทุนของความเป็นไททอยด้วยอะไรเงี้ยได้
โอเค คือจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจหลักอนาโตมีอ่ะ มันจะทำให้มันสมส่วนสมมาตร
ใช่สมมาตรได้
แล้วอันตัวไหนที่มันแบบดูไม่สมดุลเท่าไหร่เราก็กลบมันได้
กบมันได้ครับ
ถ้าเราเข้าใจหลักอนาโตมีจริง
ใช่ครับ
ของไนท์เป็นไหมถามลูกค้าก่อนว่า ตรงนี้จะเอาแบบไหน ตัดเป็นคมหรือว่าตัดธรรมชาติส่วนใหญ่ลูกค้าจะพูดหรือเราจะถามเขาก่อนไหน
ให้ถามก่อนสมมุติว่า จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราตัดกันแบบแล้วลูกค้าครั้งแรกเลยนะครับที่แบบนานๆไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ๆอืม อืม
จะถามเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่รู้ใจเขาแล้วเขาก็ยังไม่รู้น้ำหนักมือทุกอย่างบางคนกลัวมากเลยช่างขออย่าสั้นนะช่างขออย่างนั้นนะขอตรงนี้อย่ากลมนะขอตรงนี้อย่าแบนคือทุกอย่างมันมีอาจจะมีประสบการณ์ของเขาเกิดขึ้นมาครับเราก็จะค่อยๆเริ่มสมมตินายเปิดทรงเสร็จปุ๊บนายถามเขาว่ากรอบทรงประมาณเนี้ยได้ไหม
อืม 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 โอเคไหม
ใช่ครับนายก็จะไม่เปิดสูงก่อนเปิดกลางๆแล้วถามว่าเดี๋ยวถ้าอยากสูงเราค่อยเก็บกรรไกรได้เก็บขึ้นไปได้ถามไปทีละขั้นตอนเลยครั้งแรกเวลาเจอกันจะใช้เวลาได้คุ้มค่ามากหมดเลย
อืม อืมจะได้เข้าใจ
เข้าใจเขาด้วยแล้วเขาก็จะได้เข้าใจเราด้วยว่าเราสามารถตอบสนองต่อความต้องการเขาได้ด้วยครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
เก็บมาเก็บ ขอบลายผมเล็กๆครับ
ก็คือรอยต่อ
รอยต่อ
ที่เราตัดขึ้นไปกับไอ้ที่เราไม่ได้ตัดด้านบนมันจะเป็นขอบอยู่เส้นเส้นหนึ่ง
ที่เราตัดขึ้นไป ใช่ครับ นิดนึงใช่มีความยื่นออกมานิดนึง
โอเคจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยในการตัดโอเค
ใช้กรรไกรใช่ครับแล้วก็ยกเป็น90องศาก็คือยกขึ้นไปตรงๆพอถึงเจอโซนที่
โอเค
โผล่ออกมาจากหวีนิดๆเราก็ค่อยๆ เกลาเบา
อืม นิดเดียวพอเก็บขอบตรงนั้น
ๆนิดเดียวเก็บขอบใช่ครับ
อืมแต่บางคนก็ไม่ใช้กรรไกร
ใช่บางคนใช้แบตเตอรี่ก็ได้ครับ
อืมก็คือที่เขาตบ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 
ที่ก็ตบเหมือนก็ได้ใช้เอาไปเลี่ยนเหลาก็ได้ครับ
แต่นี่คือสไตล์เราประมาณนี้เข้าใจอย่างเงี้ยครับขั้นตอนในการสร้างทุยให้กับซานี่ไหนได้ประเมินอะไรยังไงบ้าง
สไตล์ด้วย ในประเมินจากถ้าสมมติว่ามองใช่ไหมครับ
ครับ
จับลูกค้าใช่ไหมครับจุดตรงนี้ฮะจะเป็นจุดที่กะโหลกศีรษะด้านหลังมีความยื่นมากที่สุดครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วพอยื่นมากที่สุดปุ๊บเราจะไม่ได้ตัดกันตรงนี้ใช่ครับเพราะว่ามันจะเวลาเขาลงมาเนี่ยว่ามันอาจจะดูสั้นไป
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของกราม
ขึ้นมา
คางใช่ครับขึ้นมาความ balance ที่เป็นความเส้นทะแยงพอดีครับ
เออถูก
จะมีเหมือนหูเป็นเกณฑ์ด้วยแล้วก็มีคอ พอเขาช่วยเราต้องดูว่าเวลาเราหลังจากตัดเสร็จออกเวลามองจากด้านข้างปุ๊บโอเคตรงนี้ช่วยขับเขาแล้วก็พอมุมที่สวยส่วนมากเวลาถ้าลูกค้าตัดแล้วคอจะดูยาวมากนั่นได้ชอบให้ชนกับกระโหลกโซนคิ้วครับจะเป็นช่วงที่นูนพอดีจะเป็นจุดตัดเป็นพอดีเลยใช่ก็จะเป็นจุดตัดที่แบบมันจะเป็น
อืม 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 พอดีเลย
เส้นตัดกันเป็นแบบเหมือนเลขบวกครับประมาณนั้นเลย
อืม
แต่รู้สึกว่าหน้าดูยาวขึ้น ใช่ครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงนี้ที่แบบว่ามีเนื้อผมเยอะเป็นพิเศษหน่อยสำหรับคนที่ชอบทุยๆมากเป็นพิเศษ
แล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาในการที่จะเชื่อม
เชื่อมด้วยเชื่อมด้วยแล้วก็ลดความหนาที่แบบเกิดขึ้นตรงช่วง
นี่คือเชื่อมถูกป่ะ พี่ดูไม่ออกจริงๆว่าอันหนาดูตรงไหนวะเนี่ยนี่คือ
มันมีความแบบผมตรงนี้มัน เกิดจาก เหวี่ยงมาครับพี่ตือใช่ครับเขาเหวี่ยงมาด้านหลังแล้วช่อเขาจะดูแน่นๆนิดนึง
เออ อืม
นี่แล้วพอเขาเป็นหลุมปุ๊บอะพอเวลาเป็นหลุมผมเขาก็จะไปรวมอยู่ตรงหลุม
อ๋อ
นิดนึงเขาก็เลยจะหนานิดนึงครับ
นี่คือข้างบนตั้งใจทำเป็นอะไรบ้างครับ
ข้างบนอยากเอาเกณฑ์ด้านหน้าครับสั้นเลย
อือฮึ
แบบผมปล่อยลงมาน่าจะอยู่ที่โซนกลางกลางกะโหลก
โอเคครับ
กลางกะโหลกหน้าผากครับแล้วก็พอเวลาผมเขาแห้งเขาจะลอยอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนที่โคนข้างหน้าเขา ยกอยู่แล้วง่ายๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบผมสั้นแค่เนี้ยครับเขาก็เสยได้แต่เขาเอาผมลงไปข้างหน้าไม่ได้
อืม อืม อืมครับเสยมากกว่า
ชอบเสยมากกว่า
ทีนี้เราจะหา guideline จากตรงไหนก่อน
เดี๋ยวในเริ่มข้างหลังก่อนครับ
คือตรงไหนก็ได้แล้วแต่
จริงๆแล้วแต่ด้านข้างก็ได้ครับ
ยังไงต่ออ๋อออกกี่เซนดี
เอาในชนกับขอบที่เรา hairline ที่เราสร้างกันไว้เมื่อกี้เลย
ไอ้ก็คือ hairline คือไอ้กรอบทรงถูกต้องไหมคือตรงนี้
ใช่
ใช่ครับที่
ตรงนี้ก็คือ hairline
hairline นี่
ข้างล่างก็เรียกว่า baseline
baseline ครับ
โอเคก็คือบางคนก็บอกว่าถ้าขออนุญาตนะครับอาจารย์บางคนก็บอกเฮ้ย disconnect ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันอยู่ใน
แล้วแต่
hairline ที่ชัดเจน
ใช่ครับนี่ครับก็จะเห็นตัว guideline ด้านล่างอยู่ ช่วงหนีบของนิ้วพอดีครับ
นี่คือวัดระยะละว่าประมาณ
วัดระยะเวลาแบบผมตกลงมาแล้วก็เวลายกขึ้นมา เกือบจะแห้งได้
คือจะเช็คหมดเลยว่าเวลามันแห้งนี่เป็นยังไง
ใช่ครับก็คร่าวๆประมาณหนึ่งพอสูญเสียน้ำไปความชุ่มไปเขาน่าจะ
สูญเสียน้ำไปปกตินี่ชอบซอยเปียกหรือซอยแห้งครับ
ลอยขึ้น ชอบเปียกครับ
อ๋อ
มันลื่นดีครับ
อ๋อ เฮ้ยอย่างไร ขนลุก
คิดดี คิดดีไม่ได้
ขนลุกเลย ซอยเปียกเหรอ
เปียกดีเปียกดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
เวลาแห้งมาแล้วดังดึงผมมาหรือว่า ใช้งานมันจะยากหน่อยครับ
ตั้งศีรษะ
สำคัญครับสำคัญเลยเพราะว่ามุมกับลายที่เราต้องการต่างกันแน่นอนครับ
สำคัญ
It's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth.
นี่คือครั้งแรกของช่างไนท์กับ Dust Powder นะครับตัวนี้ ฉีดเข้าไปที่โคน
ฉีดเข้าไปโคนได้เลย
ใช่นี่ก็สามารถทำให้มันยกโคนขึ้นมาได้แล้วก็
ยกโคนได้
styling ได้
Play, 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 who don't play, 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 who don't play, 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 play.
It's been a long time coming.
สนับสนุนรายการโดยปัตเตเลียนเลโอ
ครับผมแล้วเรามา talk กับช่างไนท์กันดีกว่านะครับผมว่านี่อยู่กับช่างไนท์กับช่างตั้มด้วย
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ character นี่คืออะไรหลักจริงหรือว่าผมจริงหรือว่า
ผมจริงครับผมจริง
ผมจริงนี้เลยเหรอคือทำไมเรามีเชื้อสายอะไรบ้างหรือว่าทำไมมันดกขนาดนี้เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
น่าจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนใต้นะครับน่าจะเป็นความเป็นคนใต้ก็เลยน่าจะมีความอยากโซหยิกขึ้นมาแต่ในก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะออกมาหยิกถึงขั้นนี้
อืมอืม แล้วอย่างเวลาเราไปตัดผมตอนเด็กๆหรือว่าพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ช่างแบบโอ้ยมันตัดยากตัดอะไรเป็นไงบ้าง
มีครับมีอย่างพอผมเราหยิกใช่ไหมครับเจอสมัยก่อนเลยคือแบบเราเลือกทรงไม่ได้แต่เราบอกว่าประมาณลองทรงตัดข้างๆข้างบนข้างก็จะแบบซอย
อืม อืม
ซอยจนผมเราไม่หยิกครับ
อืม
เอ้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราใช้งานง่าย
อืม
รู้สึกโอ๊ยผมเราดูมีอะไรจังเลยแต่พอผ่านไปสัก2 สัปดาห์ความยาวของผมเอยแล้วก็น้ำหนักในการทาเข้าไปมันไม่เป็นทรงเลยสุดท้ายเราก็ต้องรีบวิ่งกลับไปตัดใหม่
อืม แล้วอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มต้นเป็นช่างตัดผมป่ะ
ตรงนี้ไม่เลยครับไม่ใช่เลย
ไม่ใช่มันเริ่มต้นยังไงฮะ
มันเริ่มต้นด้วยความจริงๆการที่เป็นช่างตัดผมของนายนะว่าใน เลือกด้วยความเห็นแก่ตัวครับ
ยังไงอะ
ใน อยากไว้เขาซึ่ง
ครับ
ช่วงนั้นจะเป็น สัก ปี58ครับในไว้มาถึงปีเต็มๆ
อืม หนึ่งปี
หนึ่งปีเต็มๆเลยแล้วก็แบบไม่เอาออกเลยแล้วก็พอกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยการที่กลับมาอยู่สุราษฎร์ด้วยไม่มีอาชีพไม่พอไม่มีอาชีพรู้สึกแบบอยากทำอะไรดีที่เรายังเป็นตัวเองอยู่
ครับ โอเค
เราเลือกด้วยความเป็นตัวเราแต่งตัวเอ่ยไว้เขาเอ่ยสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
ลองไปตัดผมดูก็ได้ลองไปตัดผมดูก็ได้ลองไปเรียนดูครับ
อืม เพราะว่าเราอยากไว้เขา
อยากไว้เขา
เราอยากเป็นตัวของเราเอง
อ๋อที่เป็นที่มาที่ไป
ใช่
เพราะ
โอเค
ถ้าชีวิตนี้ไม่มีเขาก็คงไม่ได้ไปนช่างตัดผม
ใช่ครับแต่ใช่ได้จริงๆเรียนที่สุราษฎร์เป็นร้านตัดผมที่เรา
โอเค เราเริ่มต้นไปเรียนที่สุราษฎร์ เรียนที่ บอกเลย
ในไปเป็นลูกค้าประจำดีกว่าครับแล้วพอเป็นลูกค้าประจำเสร็จปุ๊บเขาเคยชวน
โอเคครับ อืม
แล้วก็ คำชวนนั้นอ่ะมันก็เลยวิ่งเข้ามาในวันหนึ่งที่แบบเราหาคำตอบตรงนั้น
อืม
ก็เลยลองทักไปดูใช่ครับแล้วน้องเขาก็สอนให้
อืม
พอสอนให้ก็เป็น basic ครับแล้วก็ได้
อืมอืม
ในก็อยู่ในยุคของทรง vintage แล้วกัน
อืม
ใช่ครับก็
เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
เมื่อ7 ปีที่แล้วนี่นายเพิ่งครบ7
โอเค
ปีในการทำงานตรงนี้
โอเค โอเคไอจุดที่แบบ turning point ของคนนั้นที่แบบเฮ้ยตัดผมไหม มาสอนให้อะไรอย่างนี้คือมันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะ
มันเป็นจุดเปลี่ยนแบบมันสะกิดเราก่อนแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็มีจริงๆก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ด้วยน้องโดม
อืม อืม
อือฮึ
อืม
มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับน้องโดมครับแต่ว่าใช่น้องโดมสมัยครับ
ดูสมัยครับ
อืม
ไม่ได้คุยถึงเรื่องงานตัดผมเลยค
อืม
ุยแต่แบบพอเรามองเห็นว่าโอ้ น้องเขาประสบความสำเร็จมากด้วยอายุที่แบบน้อยกว่าเราแต่
อืม อืม
ประสบความสำเร็จไปแล้ว
อืม
ได้อยู่ในจุดที่แบบกำลังดีเลยครับซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออน้องเขาก็เป็นตัวเองได้ชัดมากขึ้นซึ่งเรารู้จักน้องมาตั้งแต่สมัยมัธยม
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็ดีครับทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อคนเรามันเป็นตัวเองได้นะถ้าเราเลือกในทางที่เราแบบ
อืม จนมาตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ร้านฮาน
ฮาครับ
ฮา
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 ฮาฮาเลยฮาเลย
มันคืออะไรครับในนิยามมันคืออะไร
มัน จริงๆอ่ะนิยามที่ตั้งใจจะเปิดร้านนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอยากทำร้านตัดผม
อืม
เกี่ยวกับผมเฉยๆ
อืม
แล้วนายก็ไปมองคำศัพท์หลากหลายครับแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรามองข้ามไปเราอยากได้แค่คำสั้นๆนั่นคือคำว่าเส้นผมนั่นเอง
ครับ โอเค
ซึ่งคำนี้มันเป็น origin ของคำว่า hair
โอเค
ก็คือมันมีที่มามาจากเยอรมันครับเยอรมันเป็นคนคิดค้นคำนี้ขึ้นมาก่อน
อืม อืม
ก็ยังแต่ปัจจุบันยังใช้อยู่ครับแล้วก็ในชอบรูปแบบของเส้นคำเขา
อืม
มันรู้สึก เหมือนบ้านดี
อืม
ด้วย
มาคุยเรื่องของคอนเซปต์ร้านแล้วกันเพราะ
คอนเซ็ปต์ร้าน
Mood and Tone ตอนเนี้ยคือเอาเข้าจริงอยู่ในวงการเนี้ยอย่างต่ำพี่อยู่มา17 ปี
ครับพี่ติ๊ก
พี่ว่าพี่เป็นคนไทยระดับต้นๆเลยที่ไปร้านตัดผมที่เยอะที่สุดในประเทศ
เยอะ เยอะที่สุด
ต้องมีประมาณเป็นร้อยร้านไปกับพาอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยเห็นคอนเซปต์นี้ครับ Home Barber แล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเดี๋ยวนี้มันมาเยอะจังวะมันคือยังไงมัน planning หรือมันจะอะไรยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ที่ มันเป็น plan ที่แบบว่ามันเกิดขึ้นในช่วงโควิด
โอเค
นะครับที่แบบว่าการตัดผมมันค่อนข้าง sensitive มากขึ้นเพราะต้องการทุกคนต้องการความ
อืม
แบบปลอดภัยต้องการการที่แบบกดตอนช่วงนั้นนะครับมันก็แบบเรื่องการใกล้ชิดกันเรื่อง
อืม อืม
แมสเอยต่างๆ
อืม อืม
พอในเปิดร้านในยุคนั้นด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอในมาทำทำเลตรงนี้
อืม
ปุ๊บ เราต้องจองคิว
อืม
ใช่ครับพอเราจองคิวปุ๊บนายอยากทำงานที่อยู่บ้านเพราะอยากอยู่ใกล้ครอบครัว
อืม
แบบเหนื่อยปุ๊บเราก็เล่นกับลูกได้อะไรเงี้ยคือมันทำให้แบบมันไม่ต้องชาร์จแบตที่เหนื่อยแต่เรารู้สึกแบบเอ้ยมันใกล้ชิดกัน
อืม อืม
ลูกเราได้รู้จักเราลูกเราได้เห็นเราเราได้เห็นลูก
อืม อืม
ใช่ได้ว่ามันเป็นอย่างนั้น
BarberBrain Partner คืออะไร คือการนำสินค้าของ BarberBrain ไปวางจำหน่ายโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ได้โปรโมทร้านผ่านทุกช่องทางของ BarberBrain มีกิจกรรมให้เข้าร่วมตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Barber Cup Workshop และงาน festival ที่รวมตัวช่าง barber และซาลอนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หากใครสนใจสามารถ add ไลน์ของ BarberBrain ได้เลย
สนับสนุนรายการโดยไบมี่ดอร์โก
Old school หรือ modern
Modern ครับ
รองทรงหรือทรงนักเรียน
ลองทรงครับ
กรรไกรหรือปัตตาเลี่ยน
กรรไกรครับ
ลูกค้าผู้หญิงหรือลูกค้าผู้ชาย
ลูกค้าผู้หญิงครับ
Walk in หรือจองคิวแต่งตัวชิลๆหรือจัดเต็ม
จองคิวครับ ชิวๆครับ
ฮิปฮอปหรือหมอลำระเบียงหรือห้องน้ำ
ฮิปฮอปครับ ระเบียงครับ
<laughs> รถสปอร์ตหรือรถคลาสสิก
รถสปอร์ตครับ
เข้าผับหรือเข้าวัด
เข้าวัดครับ
โอเค
สนับสนุนรายการโดย BarberBrain
เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วอยากให้ไนท์ฝากร้านหน่อย
ได้ครับ สามารถตามช่องทาง Facebook นะครับ
ครับ
มี ha_th ครับ แล้วก็มี IG นะครับ ha_thailand
อืม
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0908870888 นะครับ
อืม
ก็เป็นเบอร์นั่นเองโทรมาได้ทั้ง
อืม
3 ช่องทางทักมาได้หมดเลยครับแล้วก็เวลาเปิดปิดร้านนะครับ
อืม
จะเป็นวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ปิดทุกวันจันทร์
อืม
9 โมงถึง 3 ทุ่มเวลาทำการครับ
ก็คือ walk in ก็ได้แต่อยากให้โทร booking ดีกว่า
Walk in ก็ได้ครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัดใช่ครับ
booking ดีกว่านะ booking ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้บริหารเวลาเราได้
บริหารเวลาใช่
โอเคประมาณนี้นะครับตั้มมีของมาให้นายด้วย
ใช่ครับ นี่ก็เป็นของจากเจมสันครับน้องไน
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมเป็นหมวกแล้วก็เสื้อขอบคุณเจมสันคอนเน็กประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็มีกระบอกฉีดกระบอกน้ำของ
มีหมวกด้วย เยี่ยมสับนะครับ
BarberBrain แล้วก็ฝากโปรเจกต์นี้ครับเรียกว่า Awesome Barber นะครับ
โปรเจกต์อะไรครับผม
Awesome Barber
Awesome Barber
Awesome Barber คือจะเป็น QR code ทั้งหมดที่รวบรวมร้านตัดผม ใน area ของทั้งประเทศไทยนะครับก็คือในที่นี่ก็คือเราจะช่วยโปรโมทร้านให้กับนายด้วยนะครับถ้านายสามารถแปะได้
ได้ครับ
ครับลูกค้าก็สามารถสแกน
QR code นี้ได้ เลย
QR code ได้เลยว่าสมมติว่าเขาอยู่
อยากจะไปทำงานที่นั่นที่นี่ก็สามารถแบบสแกนแล้วแบบ
ใช่ได้หมดเลย
พิกัดร้านได้เลย
นะครับผมก็มันอารมณ์แบบ
เจ๋งมาก
วงใน
วงใน People Choice อะไรประมาณนี้ว่า User Choice ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมีการประกาศรางวัลว่าเฮ้ยร้านไหนเป็นร้านยอดนิยมมากที่สุด
ในปี 2024
ใช่ในงานใหญ่ของเรา
ใช่
นะครับแล้วนี่ก็คือเป็น Product ของ BarberBrain ที่จะมาให้นาย ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Jameson Connect Barber Brain ไบมี่ดอโคจากเกาหลีนะครับแล้วก็มี L Angel ด้วยนะครับผมพบกับรายการ Top Barber ได้ใหม่ทุกสัปดาห์ที่ 2 และที่ 4 ของเดือนครับติดตามรายการทางช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Barber Brain Pomade Official นะครับสำหรับครั้งต่อไป EP หน้าเราจะไปที่ไหนติดตามเราได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อน
นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผม
นะครับผมขอบคุณมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain Jameson Connect Thailand ไบมี่ Dorco TUFT Thailand L Angel